ตื่นเช้ามาหนูก็เห็นแบบนี้เลย
คืออะไรลูก
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันเอามาให้หลวงพ่อดู
นี่คืออะไรนะ
แตงค่ะที่
ยกก่อนยกก่อน วางไว้
แตงที่ปลูกไว้ที่บ้านนะคะหลวงพ่อตื่นเช้ามาหนูก็เห็นอย่างนี้ แล้วพรุ่งนี้หนูจะมาบวชให้ปู่ด้วยพรุ่งนี้หนูจะโกนหัว
เหรอ เหรอสาธุ ดีโมทนาด้วยขอให้มีความสุขนี่คือเรียกลูกอะไร
ค่ะ แตงไทยใช่ไหม
แคนตาลูปว่า
ไม่ใช่แตงไทย
แคนเตอร์ลูดเหรอ
แตงไทยค่ะพ่อ
แตงไทยอ่ะ
แต่ว่าเป็นลูกกลม
แต่เขามีอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้น
มีเลขให้ด้วย
ใช่
Number
ไอ้นางฟ้าไปไหนนางฟ้ามันดีเลย
น้องฟ้าอ่อน
แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะพ่อ
โอ้ มีแต่งท้ายพร้อมเลขด้วย
อ้าวมีเลขด้วย พันอะไร
คนอะไรไม่รู้
พันไม่สมบูรณ์
วันนี้หนู กินแล้วก็หวานเม็ดไปก็
บุญ เอามาถวายหลวงพ่อ
แต่เขาคงรู้ว่าลูกจะ
มันก็ลงครัวลงเจ
เขาเกิดขึ้นเองเหรอลายเขาเกิดขึ้นเองเหรอ
มาถือศีลมั่งเขาก็เลย ขึ้นเองค่ะหนูไม่ได้ยุ่งอะไรเลยค่ะพ่อ หนูก็เลยเอามาให้หลวงพ่อดู แล้วพรุ่งนี้หนูก็จะโกนหัวเป็นวันของปู่ด้วยพรุ่งนี้
เหรอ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 
วันพฤหัส หนูเอาปู่มาด้วยหนูเรียกปู่มาด้วยนะ
เลยปูอยู่มาลงตอนนี้
พ่อนั่งวิเคราะห์แล้วจะกินลงไหมเนี่ยอะไรนะบอกจะฉันว่าจะฉันได้ไหม
จะให้หลวงพ่อปิดหู
อะไรนะ
พ่อก็บอกหลวงพ่อนะวิเคราะห์ว่าจะฉันได้ไหม
เห็นเลขแล้วไม่กล้าไม่กล้า
ฉันเหรอ
ครับ
ตอนนี้ฉันไม่ได้ แต่ว่าไม่เกินช่วงเช้าอะฉันได้
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ให้เหมย
มันยังไม่สุกเลยเหรอ สุกยัง
น่าจะได้นะ
ก็ น่ากินได้อยู่
อ๋อ
เพื่อก็คืนนี้นอนนี่ใช่ไหม
แต่ลูกได้กลิ่นไม่ใช่กลิ่นแตงอ่ะ
แตงไทย
แตงไทย
กลิ่นเหมือน
กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่เหมือน
แตงไทยหรือแตงไทยหรือแทงกันลุก
กลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือนกับอะไรวะไอ
อ่ะ
แตงไทย
เขาเรียกอะไรไอ
แตงไทย
กลิ่นยังไง
อะไรฝิ่นจันทร์น่ะ
หอม
กลิ่นหอม
กลิ่นเหมือนลูกจันทร์น่ะ
ดอกไม้สวรรค์
กลิ่นหอมมาโปะพ่อ
มันจะหอมหอมแบบลูกจันทร์อะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยวให้แม่เหมยทำของหวานให้หลวงพ่อ
พ่อจ๋าหนูได้กลิ่นไปจากนี้ไปหนูได้กลิ่นทั้งวันเลยนอนไม่ค่อยได้ปวดหัว ตกลงปู
นี่ดิ้นด้วยนะ
่ มีปู่หรือมีใช่
มีดิ้นข้างในด้วยเหรอหลวงพ่อ
แต่กี้ไปจับเลยนี่มันดิ้นเว้ย
ยังไม่ขยิบตา
จับเลขแล้วมาดิ้น
รู้
บอกว่าให้หลวงพ่ออะไรนะบอกนะ
เขาดิ้นเขาดิ้นเขาดิ้น
ตอนที่หนูจะขับรถมา
เขาดิ้นเขามี
น้องก็บอกให้เขามาคุยเลยดิ้นกันนะ
หลวงพ่อก็ ท่านก็จะให้ปิด
เขาจะมาสื่อก็มาสื่อเลยดิ
มาให้หลวงพ่อปิดให้
ก็จะให้ปิ
มาแล้ว
ดให้เพราะว่าแบบว่าไปตรงไหนก็มีอะไรแฝงตลอด
กลิ่น
คือกลัวเขาปฏิบัติไม่ได้
น้ำอบนะพ่อหนูกลัวเป็นปู่หรือว่าจะมีอะไรซ้อน แต่วันงานหนูได้กินทั้งคืนนะ
เป็นกลิ่นน้ำอบน้ำหอมหลวงพ่อ
ใช่มันมีกลิ่นหอมอยู่ตะกี้ก็ได้กลิ่น ไม่ใช่เป็น ไม่ได้เป็นผลไม้ทั่วไป
แต่เขาจะมาด้วย
มันคือ
แล้วเขาจะมาด้วย
เขาจะมารับพรด้วยอ่ะ
เขามาถึงก็นั่ง
เหรอ
ปู่พญาครุฑมาด้วยแล้วก็ เข้าไปตรงไหนก็
เอามา เอามาเลยมาเลย
หนูยังไม่ถึงนั่นเองหลวงพ่อหนูก็ได้แค่แบบ
มาเลย
แต่รู้หนูรู้ว่า
ลูกนี้อยู่ในบ้านเธอนานยัง
ค่ะก็ ปลูกเพิ่งจะได้ลูก แต่หนูก็กินไปลูกนึง
มันเพิ่งจะเกิดลูกครับ
หนูกินไปลูกนึงแล้วแต่หนูไม่ได้สังเกตเมื่อเช้าหนูตื่นมาเอ้า
ขึ้น
หนูเห็น
ต้นที่ปลูก
หนูก็เลยแปลกใจ
ต้นที่ปลูกคือต้นอะไร
ค่ะ
ต้นที่ปลูกคือต้นอะไร
แตง
แตงเหรอ
ค่ะ หนูก็เลยแปลกใจก็เลยเดี๋ยวเอามาให้หลวงพ่อดู ถ้าหลวงพ่อว่าอะไร
มีเทพมาสถิตเหรอหลวงพ่อ
80 หรือ 50
คงจะมีเทวดาอยู่ในนี้แหละ
ที่เหมือนในการใช่
ร่วมสร้างบุญไปก่อน
เวลาหนูมาหนูก็ท่านก็เหมือนมีความรู้สึกอะ
ดีละมาร่วมสร้างบุญกุศล
หนูรู้สึกอ่ะหลวงพ่อ
แล้วเธอจะบวชพรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้หนูว่าจะโกนหัวเป็นวันของพ่อ
ได้ได้ได้ โมทนาด้วย
ปล่อยไปเลย อยู่ต่อหน้าหลวงพ่อก็ปล่อยไปเลย
ว่ามา
มีอะไรก็บอกหลวงพ่อไป
มาบุญไป
หนักหัว
หนักหัวขอรับ
อาบุญหลวงพ่อไปขอให้โล่งโปร่งเบา หมดเวรหมดกรรม ขอเจริญ อ้าว หายเจ็บหายปวดหายหิวหายมืดหายบอด หายทุรนทุราย ให้โล่งโปร่งเบาด้วยเถิด อ้าวสว่างไสวแล้วได้เป็น ดวงวิญญาณประเสริฐแล้ว มาสร้างบารมีกันสาธุสาธุสาธุ บวชไปก่อนเดี๋ยวจะดีขึ้น ได้ อันนี้เก็บไว้ก่อนไม่ต้องไปกินหรอก
ค่ะหนูก็เอามาถวายให้หลวงพ่อแหละ
เหรอ วางไว้อยู่
ท่านจะได้มารับ
กับ
นอกเลย
นั่นแหละเขาก็
แต่หนูไม่ได้มาบวช
ต้องบวชเพราะว่าของที่เขาต้องการคือต้องการบวช แล้วก็จะดีขึ้น เพราะตอนนี้ไม่ได้วิญญาณจากข้างนอกวิญญาณจากข้างในนั่นแหละ เราแสดงตัวแสดงตนไม่เป็นไร
วันนั้นที่มาเห็นพี่เขาเข็นไอ้ <laughs> เข็นฟักทองกับไอ้มัน